ห้องเสื้อวราภรณ์ตัดเย็บเสื้อผ้าสตรีประสบการณ์มากกว่า สามสิบ ปี ห้องภาพดีเจจ๊ะเอ๋บ้านผือถ่ายรูปด่วนถ่ายเอกสารสีขาวดำครบวงจร แคนตัสลุงเอ๋บ้านผือศูนย์รวมแคนตัสตรงข้ามโรงเรียนอนุบาลบ้านผือพิทยาภู ครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชม เข้าสู่รายการเรื่องเล่าข่าวบ้านผือ นะครับวันนี้ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผมเรื่องเล่าข่าวบ้านผือวันนี้ก็มีเรื่องเล่า นะฮะหลายเรื่องเลยนะครับเรื่องอุบัติเหตุรถอ้อยเนี่ยนะครับผม นะฮะรถอ้อยนะครับ ก็ไม่เว้นแต่ละวันนะครับผมนะฮะ ก็ เหตุการณ์ในครั้งนี้ นะฮะรถรถเก๋งชนกับรถอ้อยนะครับทำให้ผู้เสียชีวิตหนึ่งรายนะครับผม ก็มีหลายพื้นที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น พื้นที่อำเภอบ้านผือนะครับ รถสามล้อก็ ลื่นนะครับเนื่องจากอ้อยเนี่ยครับผมหล่นลงพื้น ถนนนะครับนะคนขับรถเนี่ยทำให้ถนนลื่นนะครับแต่ก็ทำให้ มีการได้รับบาดเจ็บ หลายพื้นที่เลยนะครับ อุบัติเหตุในช่วงจะเทศกาลปีใหม่ เนี่ยครับผมในเหตุการณ์ครั้งนี้ก็เช่นกันนะครับ ในวันพุธที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผม นะฮะชนท้ายรถอ้อยดับหนึ่งรายนะครับที่บ้านดุง เหตุเกิดนะครับอุบัติเหตุนะครับเหตุรถเก๋งชนท้ายรถพ่วงนะครับบรรทุกอ้อยนะครับที่ถนนปากดง นะฮะดงเย็นอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี เป็นเหตุผู้ให้เสียชีวิตเป็นหญิงหนึ่งรายนะฮะบาดเจ็บสาหัสอีกหนึ่งรายนะครับ นะฮะ ภาพข่าวโดยยอดชาย นั่นเองนะครับผมนี่โอ้โหขึ้นนะครับ บางทีจอดรถไว้ นะฮะไม่มีไฟท้ายให้สังเกตเห็น อ่ามันมืด รถที่ขับไปมาก็ ก็ชนนะครับเป็นเกิดอุบัติเหตุสงสัยจะจอดอยู่ริมทางนะครับผม นะฮะส่วนรถอ้อยหลายๆพื้นที่ที่มีเหตุนะครับส่วนมากก็จะ คว่ำมั่ง แล้วก็เศษอ่าอ้อยหล่นลง นะฮะหล่นลงพื้นถนน คนที่สัญจรไปมาขับมาถนนลื่นก็เสียหลักล้มเป็นอุบัติเหตุบางครั้งก็เจ็บสาหัสบางครั้งก็เสียชีวิต นะครับอันตรายนะครับในช่วงนี้นะครับผม รถอ้อยเยอะเลยนะครับบางทีบรรทุกเกินขนาดแล้วก็ไม่มีที่สิ่งปกคลุมนะครับทำให้เศษอ้อยลงมาแล้วก็ พวกขับรถยานยนต์นี่ขับอันตรายมากนะครับผม ยังไงก็เจ้าหน้าที่ก็ เร่งลงตรวจสอบนะตามทุกพื้นที่นะครับถ้ารถอ้อยเข้ามาหรือว่ายังไงก็ อ้าวตามขบวนการเจ้าหน้าที่นะครับที่จะจัดการนะครับผม นะในเขตบ้านผือก็เหตุขึ้นที่ถนน นะครับอ่าบ้านผือน้ำโสมนะครับผม อ่ารถสามล้อเครื่องนะฮะอ่า เป็นเหตุอ่าไอ้อ้อยนี่แหละครับผมเศษอ้อยเนี่ยลงมานะครับ ทำเกลื่อนกลาดบนถนนนะครับทำให้สามล้อเนี่ย นะฮะ ขับมาลื่นเสียหลัก ล้มได้รับบาดเจ็บ สองสามวันที่ผ่านมานะครับผมอ่ะเราไปดู อ่าพร้อมๆกันกับรายการ เรื่องเล่าข่าวบ้านผือเลยนะครับ ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับเรื่องเล่าข่าวบ้านผือนะครับอยู่กับผมสวัสดิ์เครือพิมายนะครับเจอเจอกันอีกแล้วนะครับผมอ่าท่านผู้ชมนะครับอ่าแฟนรายการเรื่องเล่าข่าวบ้านผือวันนี้เรื่องเล่าข่าวบ้านผือก็มีเหตุ นะครับรถเก๋ง ชนกับรถอ่าบรรทุกอ้อยนะครับผมรถพ่วงนะครับผมทำให้เกิดเหตุเสียชีวิตหนึ่งรายเป็นหญิงนะครับแล้วก็บาดเจ็บเป็นหญิงบาดเจ็บสาหัสอีกหนึ่งรายนะครับผม นะฮะ ก็เหตุเกิดที่ บ้านดุงนะครับ บ้านดุงนะครับอุบัติเหตุรถยนต์เก๋งชนกับท้ายรถพ่วง บรรทุกอ้อยนะครับที่ถนนปากดง ดงเย็นอำเภอ บ้านดุงนะฮะจังหวัดอุดรธานีนั่นเองนะครับ เป็นเหตุให้ผู้เสียชีวิตหนึ่งเป็นหญิงหนึ่งรายแล้วก็อีกหนึ่งรายเป็นหญิงเหมือนกันบาดเจ็บสาหัส นะครับผม นะฮะหน่วยกู้ภัยก็ เร่งมา ตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วก็ปฐมพยาบาลเบื้องต้น ส่วนคนที่ได้เสียชีวิตนั้นก็ แพทย์เวรนะครับกับ พนักงานสอบสวนก็ชันสูตรพลิกศพเรียบร้อยก็มอบให้มูลนิธิส่ง ที่ โรงพยาบาลนะเพื่อให้ญาติมารับไปบำเพ็ญกุศลต่อไปเอาเราไปดูภาพเหตุการณ์เป็นภาพนิ่งนะครับที่ บ้านดุงนะครับผมที่บ้านดุงเป็นที่เกิดเหตุรถยนต์เก๋ง นะฮะชนกับท้ายรถพ่วง บรรทุกอ้อยนะครับอ่ะเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับผมจากเหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับ อ่ะไปดูนะครับผม นี่ครับภาพเหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับนี่ นะฮะอันนี้สภาพรถเก๋งนะครับสภาพรถเก๋ง นี่ครับผมนี่นะครับ วันพุธที่ยี่สิบห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะ อ่าชนท้ายรถอ้อยดับหนึ่งรายนะที่บ้านดุงเกิด อ่า ท่านผู้ชมอ่านได้นะครับนี่ผมเขียนไว้แล้วนะครับอ่านได้เลยนะครับผมแล้วก็ผมก็ประกอบภาพไปเรื่อยๆนะครับนี่ครับผมอันนี้ส่วนหน้านะครับชนท้ายรถพ่วง นะครับ สงสัยอาจจะจอดไว้ข้างทางโดยไม่มีไฟแสงสว่างนะครับ นี่นะครับมาดูอีกภาพหนึ่งนะครับผมนี่นะครับ ก็หน่วยกู้ภัยนะครับ ก็มาลงพื้นที่พร้อมเจ้าหน้าที่นะครับผมรุดมาที่เกิดเหตุก็พบรถเก๋ง นะครับชนท้ายรถพ่วงอ้ออ่ารถพ่วง นะครับขนอ้อยนั่นนะบรรทุกอ้อยนั่นเองนะครับผมนะฮะการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่ก็พบหญิงหนึ่งรายเสียชีวิตนะครับผม นะเสียชีวิตหนึ่งรายนะครับไม่ประสงค์จะอ่านะครับผมก็ อ่านะสงวนสิทธิ์นะครับผมไม่ออกชื่อออกนามนะครับผมอ่าผู้เสียชีวิตนะครับ นะฮะ ก็ตรวจสอบเรียบร้อยก็อีกท่านหนึ่งก็ อ่าบาดเจ็บเป็นหญิงหนึ่งรายบาดเจ็บสาหัสนะครับผม ทางหน่วยกู้ภัยก็ปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็ส่งโรงพยาบาลนะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับส่วนผู้เสียชีวิตนั้นก็ แพทย์เวรพร้อมกับพนักงานสอบสวนได้ชันสูตรพลิกศพเป็นที่เรียบร้อยก็มอบให้ หน่วยกู้ภัยนะฮะได้ดำเนินการนำส่งโรงพยาบาลไว้เพื่อให้ญาติไปติดต่อรับศพมาบำเพ็ญกุศลต่อไปนั่นเองนะครับผมอ่ะเรามาดูภาพอีกตอบนะครับผมนี่นะครับนี่อีกส่วนหนึ่งภาพหนึ่งนะครับนี่จอดไว้ริมข้างทางโดยไม่มีไฟจริงๆด้วยนะครับผมก็สังเกตด้วยตาเปล่านะครับ นะรถเก๋งนะครับ ชนรถ ท้ายรถพ่วง นะฮะ ที่ขนอ้อยนี่แหละครับผม อ่าไปเรื่อยๆนะครับ นะครับก็เจ้าหน้าที่ก็เอาเครื่องมือ อ่า งัดไอ้เจ้ามือหนีบถ่างอะไรเรื่องนะครับผมเครื่องมือนะครับผมเอามางัดรถงัดอะไรเอาผู้บาดเจ็บออกมาแล้วก็ผู้เสียชีวิตอยู่ในรถออกมานะครับผมนะฮะ นี่ นี่นะครับผมอันนั้นผู้บาดเจ็บนะครับ มูลนิธิก็ ก็ ทำกุลีกุจอเลยนะครับผมนะฮะปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็ใส่เป นะครับแล้วก็นำขึ้นรถส่งโรงพยาบาล นะครับ อ่า นี่ครับผม โอ้โห นะฮะข้างหน้าเละหมดเลยนะครับผมเสียหายยับเยินนะครับผม อ่าทำให้ผู้เสียชีวิตหนึ่งราย บาดเจ็บหนึ่งรายนะครับ อยู่ที่เกิดเหตุนะครับผม นะส่วนพนักงานสอบสวนก็ลงพื้นที่แล้วก็สอบถามผู้อยู่เห็นเหตุการณ์แล้วก็บันทึกภาพบันทึก อ่า อ่าลงประจำวันไว้เป็นหลักฐานนะครับผม นะฮะเพื่อจะอ่านำ ผู้ที่ขับรถ รถพ่วง ไปสอบปากคำ นะครับผมว่าสาเหตุที่มาเป็นยังไงนะครับผมเพื่อจะได้ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนั่นเองนะครับ นี่ได้แล้วนะครับผม ขอแสดงความ เสียใจกับ ผู้ที่เสียชีวิตนะครับผม นะฮะจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ใกล้จะปีใหม่แล้ว ไม่น่าจะไอ้นั่นเลยนะครับผมโอ้ เอ่อไม่น่าจะเกิดอุบัติเหตุเลยแต่ทีนี้ว่ามันห้ามไม่ได้นะครับผมอุบัติเหตุ เกิดขึ้นได้ตลอดเวลานั่นเองนะครับผม นะฮะ ยังไงก็ระมัดระวังหน่อยนะครับผมการจอดรถไว้ข้างถนนแล้วมันต้องมีไฟแสงสว่างนะครับกระพริบปั๊บปั๊บนะครับผม ส่วนเก๋งรายนี้สงสัย จะขับรถมาแล้วก็ไม่เห็นนะครับไม่เห็นรถอ้อย ชนท้ายรถอ้อยอย่างจังนะฮะทำให้ผู้ขับขี่นี้ผู้ขับรถเก๋งนี้เสียชีวิตคาที่คาพวงมาลัยหลังพวงมาลัยเลยนะครับผม นะฮะส่วน อีกมาอีกคนหนึ่งเป็นผู้หญิงก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับผม นะฮะข่าวคืบหน้าหรือรายละเอียด เดี๋ยวก็จะอ่าเราติดตามนะครับผมรายการเรื่องเล่าข่าวบ้านผือนะครับดำเนินรายการโดย คุณสวัสดิ์เครือพิมายนั่นเองขอฝากไว้ด้วยนะครับ Facebook สวัสดิ์เครือพิมาย แล้วก็ TikTok วราพรพาเที่ยว YouTube บ้านผือทีวีนิว เฟซอ่าแล้วก็เว็บไซต์บ้านผือทีวีนิวนะครับเขียนที่ Google ได้เลยภาษาไทยบ้านผือทีวีนิวใน YouTube ก็บ้านผือทีวีนิวนะครับสนใจลงสื่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ ศูนย์ หก หนึ่ง สอง สาม ศูนย์ หนึ่ง สอง สอง เจ็ด แล้วก็ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก สอง เก้า เก้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง นี่ก็คุณวราพรห้องเสื้อวราพรนะครับจำหน่ายแคนตัสนะครับอ่าศูนย์รวมแคนตัสอยู่ที่อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีตรงข้ามโรงเรียนอนุบาลบ้านผือพิทยาภูมิ นั่นเองนะครับผม นะร้านเปิดหกโมงเช้าปิดสองทุ่มนะครับยังไงขอฝากไปด้วยนะครับ ครับหมดเวลาลงนะครับผมนะฮะเอาในช่วงนี้ช่วงปีใหม่ปีหกแปดนะครับจะถึงปีหกแปดนี่ก็ ทางสภ.บ้านผือนะครับได้ปล่อยแถวรณรงค์กวาดล้างอาชญากรรมนะครับผมนะเมื่อวันที่ยี่สิบสี่ที่ผ่านมานะครับผมนะ โดยพันตำรวจเอกนวจิตนวการพาณิชย์ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบ้านผือนะครับผมได้เป็นประธานพิธีปล่อยแถวในครั้งนั้นในครั้งนี้นะครับ เพื่อ บำบัดทุกข์บำรุงสุขนะครับในช่วงเทศกาล ในช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับผมนะฮะก็ บ้านผือก็มีการเตรียมเต็นท์เตรียมอะไรไว้ด้วยนะครับผู้สัญจรไปมาไปที่ บ้านเกิดของตัวเองนะครับ ถ้าง่วงนอนหรือว่ายังไงก็แวะไปที่เต็นท์แล้วก็ดื่มกาแฟกาแฟพักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็ค่อยเดินทางนะครับผม นะด้วยความห่วงใยจากเรื่องเล่าข่าวบ้านผือ นะครับผม นะฮะ บ้านผือทีวีนิวนะครับ ก็เรื่องเล่าข่าวบ้านผือได้หมดเวลาลงนะครับผม ครับสวัสดีครับ ครับผมเป็นยังไงบ้างครับผมเรื่องเล่าข่าวบ้านผือ แน่นะครับผมต้องขอแสดงความเสียใจกับผู้เสียชีวิตในครั้งนี้ด้วยนะครับผม นะฮะสงสัยจะเดินทางไป ต่างจังหวัดหรือเอ่อนะครับผม นะเป็นชาวเหตุเกิดที่อยู่ที่บ้านดุงเนาะ เกิดอยู่ที่บ้านดุงนะครับผมนะฮะ บ้านดุง นะครับ รถเก๋งชนท้ายรถพ่วง นะครับบรรทุกอ้อยที่ถนนปากดงดงเย็นนะครับอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนั่นเอง นะครับเป็นเหตุให้คนขับรถนะครับผมเสียชีวิตแล้วก็คนที่มาติดตามมันด้วยก็ บาดเจ็บสาหัสนะครับผม นะฮะ ยังไงเจ้าหน้าที่ก็ คงจะดำเนินคดีหรือว่าตรวจสอบที่มาที่ไปของรถพ่วง นะครับแล้วก็เชิญ คนขับรถพ่วงไปสอบปากคำ เพื่อจะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับผม ครับ ก็หมดเวลาลงนะครับผมครับสวัสดีครับ
ห้องเสื้อวราภรณ์ตัดเย็บเสื้อผ้าสตรีประสบการณ์มากกว่า สามสิบ ปี ห้องภาพดีเจจ๊ะเอ๋บ้านผือถ่ายรูปด่วนถ่ายเอกสารสีขาวดำครบวงจร แคนตัสลุงเอ๋บ้านผือศูนย์รวมแคนตัสตรงข้ามโรงเรียนอนุบาลบ้านผือพิทยาภู